สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ มาดูแผนเร่งยอดขายกับกลยุทธ์รีดยอดฉบับเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็ปีใหม่แล้ว สิ้นปี เผื่อว่ามันต้องปิดงบสวยๆนะ จะพอมีทางไหมนะครับ ที่จะเอายอดภายในสิ้นเดือนนี้ให้มันถึงเป้าให้ได้ หรือว่าเอาแบบมากที่สุดนะครับ เอาไปใช้ได้กับหลายสถานการณ์นะ โดยเฉพาะเรื่องการขายทุกรูปแบบเลยนะครับ อย่างแรกครับ โปรโมชั่นหรือว่าผลประโยชน์ข้อเสนอพิเศษ ที่มันต้องมีส่วนลดและทำให้ลูกค้าซื้อเพิ่มขึ้นนะครับ หรือไอ้ที่เรียกว่า upsell ลูกค้านะ เพิ่ม volume เข้าไป โดยการซื้อมากขึ้นน่ะ ส่วนลดมันก็ต้องแบบดูดีมากๆด้วยนะครับ มันจะเป็นการทำให้ลูกค้าเนี่ยกล้าที่จะแบกยอดนะ หรือว่ารับออเดอร์มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของตัวกลยุทธ์นี้ work และเอาไปใช้กับกลุ่มลูกค้าเก่าเป็นหลัก แนะนำเลยนะครับ ลูกค้าระดับ Key Account ก่อนเลย จัดลำดับเลยนะครับ สมมติเราเซตเรื่องของแพ็กเกจออกมาแล้วอ่ะ อันนี้คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยควรจะคิดกลยุทธ์นี้เร็วๆนะครับ เพื่อสั่งการให้ลูกน้องเอารีบไปบอกลูกค้านะครับ รีบโทรรีบนัดเข้าไป อาทิตย์หน้ามันยังพอมีเวลานะ แนบไพ่ตายนี้ไปเลยนะครับ หัวข้อการคุยไม่ต้องเก็บทรงแล้ว บอกไปเลยครับว่ามีข้อเสนอโดนใจมาให้ลูกค้า เพื่อที่จะมอบสิทธิพิเศษอะไรก็ว่าไปเนาะ คือวงการ B2C อ่ะมันโคตร work อยู่แล้ว เอาแค่ห้างเดอะมอลล์ที่ผมเป็นสมาชิกตอนนี้ดิ ลองส่ง เอส เอ็ม เอส มานะ เช่นใครถือ M Platinum เนี่ยลดเคาน์เตอร์แบรนด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนสิ้นปี ไอ้เหี้ยกูแทบจะแห่ไปเลย <laughs> ถูกไหม คือมันยอมเสียผลประโยชน์เพื่อให้แบบได้ออเดอร์อะครับ มันก็ค่อนข้างมีผลเนาะ เพราะว่าดึงการซื้อด้วย volume อ่ะ กำไรมันอาจจะน้อยลงก็จริงนะครับ แต่ว่า volume ที่ถัวมันก็ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็แย่งส่วนแบ่งตลาดคู่แข่งได้ด้วยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเราขายอะไรที่คล้ายๆคู่แข่งอะนะ เชิง B2B ก็รีบเลยครับ ส่งไปหาจัดซื้อบ้าง หรือว่าระดับ Key Account อ่ะต้องรู้จักพวก decision maker อยู่แล้วนะ มันขอไปตรงๆเลยนะครับ โดยเฉพาะระดับเจ้าของอ่ะเขามีอำนาจพอที่จะสั่งแล้วก็เซ็นใบ พี โอ ก่อนก็ได้นะ อย่างน้อย พี โอ มันก็คือนับไง แล้วก็รีบออก invoice นะ ตีเช็คภายในสิ้นเดือนเนี่ย ยอดมันยังพอเข้าได้นะครับ ก็ลองดูเนาะ อันที่สองครับ คือการ cross sell นะครับ มันต่างกับ up sell คือ up sell มันจะเป็นของเหมือนเหมือนเดิมที่ลูกค้าซื้อบ่อยๆใช่ปะเช่นอย่างผมไปซื้อเครื่องสำอางเนี่ย ผมมักจะซื้อเรื่อยๆ ทุกๆ สามเดือน หก เดือนอะไรเงี้ย ก็ซื้อเพิ่มขึ้นนะ cross sell ก็คือมันยังมีสินค้าบางรายการน่ะที่ลูกค้าอาจจะยังไม่เคยใช้มาก่อน หรือว่าไม่ค่อยซื้อ เราก็ให้ผลประโยชน์พิเศษนะ เหมือนขายพ่วงอ่ะ ขายมือถือก็ต้องแถมเคสอ่ะขายพร้อมเคส ขายพร้อมฟิล์มอย่างเงี้ย คือให้มันถัวเข้าไปเป็น bundle product อย่างเงี้ยครับ แล้วมันจะได้เอาให้ของในสต็อกเราบางอย่างที่มันยังไม่ค่อยออกอะครับ คือแปะไปกับลูกค้าด้วย มันล้างสต็อกได้แบบเนี้ย cross sell เข้าไปแล้วก็ให้ผลประโยชน์ที่มันโอเค ต่างกับ upsell ตรงที่ว่า คือมันไม่ต้องไปทำให้ลูกค้าแบก volume เยอะๆไง แต่ว่าเออ อันนี้มันคือการขายพ่วง คือซื้อเพิ่มนั่นแหละ แต่ว่าไม่ต้องซื้อเยอะ เพียงแต่เอาไอ้เจ้านี่ไปด้วย มีประโยชน์อะไรก็รีบอธิบายไปนะครับ รีบทำเรื่องนี้นะครับสำหรับพวกกลุ่ม Key Account นะ กับ Account ที่ค่อนข้างโอเคซัดไปเลยก่อนนะครับ อันดับต่อมาครับอย่างที่สองคือกลยุทธ์แบบการโฆษณานะ หรือการใช้งบการตลาดมาช่วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าทันไหม แต่ถ้าในเชิง B2B อ่ะเร็วสุดก็คือการยิงโฆษณาโดยเฉพาะเว็บไซต์ใช่ปะคืองบก้อนสุดท้ายยัดไปอ่ะมันติดหน้าแรก หลายๆธุรกิจอาจจะโอเคนะ เพราะว่าลูกค้ามักจะสั่งซื้อผ่านเว็บเนี่ยก็ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นงานโครงการนะบอกเลยว่าก็ยากนะ ค่อนข้างหา lead warm lead hot lead ยากอยู่แล้วนะก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ หรือการยิงโฆษณาผ่านพวก Facebook อะครับโซเชียลมีเดีย LinkedIn แต่อย่างที่บอกคือมันต้องเห็นไปสักพักหนึ่งอะนะ แล้วลูกค้าต้องมีความต้องการในช่วงนั้นนะครับ ถึงจะมีติดต่อเข้ามาหาเราเนาะ แต่ถ้า B2C ซัดเลยนะครับ แพลตฟอร์มอะไรที่คุณขายอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่ายิง ad Facebook นะครับ TikTok Shopee Lazada ยิงแม่งให้หมดเลย มันยังรีดยอดได้บ้างอย่างผมเนี่ย ยิงโฆษณาเรื่องสัมมนาขึ้นมาเนี่ยคือโอเคแบบเร่งอัดยอดปลายปีเพื่อให้แบบปิดให้ได้ภายในสิ้นปีเนี่ย คือซัดเงินเข้าไปเนี่ยเห็นผลทันทีเหมือนกันนะครับ ก็มีปฏิกิริยาที่ดีแล้วก็ลูกค้าก็เริ่มแบบมาลงทะเบียนเรียนละเนาะก็ฝากไว้ครับ อาทิตย์สุดท้ายแล้วของปีนะ กลยุทธ์นี้หวังว่าจะได้ผลมาก แล้วก็ทำให้คุณเนี่ย สามารถตัวเลขถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเกินเป้าได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจกูนี่แหละเซลล์ร้านทั้ง Facebook และ YouTube ครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ